ผู้ชายน่ะเหรอ ไม่เข้าใจหรอก จะดีแค่ไหน ถ้าบัตรนี้เข้าใจเราทุกอย่าง โดดเด่นเหนือใครกับ Ladies Rewards รับคะแนนพิเศษ 10 บาทเท่ากับ 1 คะแนน เมื่อช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นณร้านค้า และ online store และห้างสรรพสินค้าทั่วโลก จ่ายสบายกับ Ladies Wow Cashback แลกคะแนนรับเครดิตเงินคืน 20%ทุก weekend 15%ทุกวัน จากห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำ รู้ใจผู้หญิงกับ Ladies Lux Pay ให้คุณช็อปกระเป๋า และรองเท้าแบรนด์ชั้นนำระดับโลก แบ่งจ่าย 0%นาน 6 เดือน เพิ่มพลังของผู้หญิง ทุกวันศุกร์ Ladies Beauty Friday แลกคะแนนรับเครดิตเงินคืน 50%ที่ซาลอนผม และเล็บ เพียง1คะแนนพิเศษกับ Ladies Special One Point ก็สามารถแลกบัตรกำนัลตามใจคุณ มิวว่าใช่ บัตรเครดิต UOB Lady Platinum The men don't get it เพราะเราเข้าใจผู้หญิงยิ่งกว่าใคร